ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ นำเสนอ ให้ดูในส่วนของซีล นะครับ ผมก็บอกไฮดรอลิกนะครับสำหรับ ลิฟท์ที่ใช้ยกรถนะครับขนาดสี่ตันนะครับ เป็นลิฟต์น้ำมันอันนี้ก็ พันพลาสติกไว้นะครับ ว่าสนิมมันจะขึ้น งานในส่วนอันนี้ก็เป็นโอลิงนะครับที่อยู่ สองตัวนะครับนะ ที่ขาดไปแล้วนะครับนี่ก็ให้น้องช่วยแกะ ไม่รู้ว่าแกะออกมาไม่รู้มันอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ดูนะครับ นะไม่รู้ว่ารู้หรือเปล่ามัน เหล็กตันกลมปกตินะครับอันนี้เป็นเด็กสองตัวนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะชิ้นเดียวกัน แต่ว่าใช้วิธีการเนี่ย ล้างผิวนะครับดูไม่เรียบเลยนะครับ ดูตลอดนะครับ นะถ้าเป็นกระบอกพวกไฮดรอลิกพวกรถยกรถอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับกระบอกนี้ต้องมัน อะไรไหมมันก็เป็นมีตัวนี้มันไม่ได้ ป้องกันน้ำมันรั่วหรอกนะครับตรงซีลตัวนี้แกนนี้แต่ว่า มันก็จะกัดซีลที่เป็นตัวซีลกันฝุ่นซึ่งอยู่ฝาปิดเดี๋ยวเดี๋ยวตัวฝาปิดนั้นอยู่ที่ ตัวลิฟต์นะครับเดี๋ยวผมไปประกอบ ผมจะให้ดูทีว่าฝาปิดมัน ที่เขาเจาะรูไว้เพื่อดูน้ำมันออก ที่มันรั่วเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูซีลกันกันฝุ่นมันนะถึงซีลน้ำมันก็จะมีสองตัวนี้ นะครับสองตัวนี้ นะ โอเคนะครับนะ แต่ตัวนี้เราเราเราไม่ได้เปลี่ยนมันนะครับไม่ได้เปลี่ยนมันนะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะซีลน้ำมันนะครับ เนี่ยงานก็ ร่องแรงต่างก็ผิวก็ค่อนข้างที่จะคมนะครับ อันนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับแล้วก็ กลึงนะครับกลึงแล้วก็ ให้มีขนาด เล็กลงแล้วก็สวมตัว ลูกสูบลงไปนะลูกสูบที่เป็นเหล็กอัดเข้าไปนะครับนะแล้วหนึ่งชิ้นกับสองชิ้นนี้ก็จะเป็น คนละชิ้นกันสวมอัดปุ๊บเข้าไปนะครับเพื่อให้ได้ขนาด โอเคครับเดี๋ยวเราจะใส่ซีลเข้าไปนะครับ ซีลนะฮะที่ได้มาก็ เป็นซีลสองตัวนี้นะครับที่ให้ดูแล้วคลิปที่แล้ว นะครับ ก็เป็นเบอร์ U S H นะครับห้าสามนะคูณหกสามคูณหก นะครับนะขนาดเท่ากันทั้งสองตัวนะครับ อ่ะเบื้องต้นเดี๋ยว เราต้องทำความสะอาดร่องพวกนี้ออกก่อนพวกเศษพวกอะไรพวกคราบ นะครับร่องพวกนี้นะเราต้องทำความสะอาดออกให้หมดเราจะใส่ด้าน ที่มันมีร่องนี้นะครับนะที่มันรับกับน้ำมันเนี่ยนะครับ นะ หันออกอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปอยู่ด้านนี้ปั๊บนะครับทั้งสองตัวนะทั้งสองตัว ครับอ่ะ นะครับ มันต้องใช้น้ำมันออกเอาตรงนู้นเข้ามา อันนี้ต้องระวัง ตัวนี้คมนะครับนะ ให้มันเข้าก่อนสักฝั่งหนึ่งมันตัวแรก นี่นะครับเรียบร้อยใส่ซีลลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ด้านที่เป็นรับน้ำมันสองตัว โอเคแล้วเราจะไปประกอบกันนะครับที่ตัวลิฟต์ดูความ มันรั่วนะครับนะแล้วก็ถอดกระบอกออกมา น้ำมันออกมาเยอะนะเขาใส่ทรายไว้ยังไม่ได้ทำความสะอาด อ่ะโอเคอันนี้ ก็เป็นส่วนของตัวกระบอกนะครับอันนี้ก็ถอดก็ใช้พลาสติกมัดไว้นะครับกันฝุ่นกัน ความชื้นอะไรต่างๆนะช่วงนี้ก็ ฝนตกบ่อย นะฮะ อ่ะนะครับในส่วนนี้ก็เป็น เป็นฝาปิดนะครับนี่ฮะ ที่ผมบอกว่า ส่วนที่เป็นรูนะครับด้านบน นะ ด้านบนของกระบอกก็จะมีทุกสองฝั่งนะครับนะทั้งด้านที่เป็น ตัวเมนหลักนะส่วนนี้ก็เมนหลัก ฝาปิดตัวนี้นะครับนะก็เป็นการกลึงเกลียวปกตินะเราสามารถถอดได้เลยเลยนะครับ พอถอดก็บางที แรกๆที่ว่ามันแน่นนะครับก็มีการส่งใช้แรงสกัดนิดนึง แต่พอเราลองใช้โซ่นะครับโซ่แบบพวกถอดกรอง น้ำมันเครื่องนะครับในรัดออกนะก็ ก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับถอดออกได้นะครับเพราะมันไม่มี ตรงไหนให้เราใช้เครื่องมือพิเศษเลยจับเลยนะครับนะ จะใช้เหล็กสอดรูนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวรูรูนี้นะฮะ มันก็จะไปทะลุกับตัวเดี๋ยวผมถอดให้ดู นะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะรูฮะ รูนี่แหละครับเมื่อน้ำมันมัน รั่วออกมาจากกระบอกนะครับน้ำมัน คือน้ำมันเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะขึ้นมาตรงนี้ได้ นะครับถ้ามันขึ้นมาตรงนี้แสดงว่าซีลข้างล่างเนี่ย มันมีการรั่วแล้วหรือมีการเสียหายที่ตัวกระบอกแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะออกตรงรูนี้นะแล้วก็ ตรงรูนี้นะครับ ทำให้เราเห็นว่าเออมันมีการรั่วของตัวซีลเกิดขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นตัว เช็คเช็ครั่วได้อีกหนึ่งนะครับเพราะน้ำมันมันจะอยู่ อยู่ใต้ลูกสูบตลอดอันนี้ก็รั่วขึ้นมาค่อนข้างดีเยอะกันฝุ่น ซีลกันฝุ่นนะครับนะ ตัวนี้เนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหากันฝุ่นเฉยๆนะครับกันฝุ่นกรณีที่แกนมันสวยๆของเราแกนไม่สวยก็ไม่เป็นไร นะครับนะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวให้น้ำมันมันรั่วออกมา แค่กันฝุ่นลงไปในกระบอกนั่นเลยนะครับ โอเคเราจะใส่เขากลับขึ้นไปนะครับ เวลาใส่ขึ้นไปเนี่ยบางทีเราก็ต้องไปกด อ่ากด ตัว เปิดน้ำมันนะครับเนี่ยตัวนี้ ให้มันไหลกลับนะครับแล้วก็กดลูกสูบลงไป นะครับถ้าไม่กดวาล์วมันก็จะไม่เปิด นะครับน้ำมันมันก็จะไม่ไหลกลับมาสู่แทงนี้ จะ ปากตายมา แหวนข้างมา สิบเจ็ด สิบเก้านะครับ เก้า โอเคนะครับอ่าอันนี้ก็คือการใส่ซีล ของตัว ลิฟต์ยกรถนะครับขนาดสี่ตันนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวนะตัวสีน้ำเงินนี้ยังไม่ ยังไม่มีการรั่วนะครับแต่อายุก็พบน่าจะรุ่นพร้อมๆกันก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ